ครับสวัสดีทุกท่านนะฮะกลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วเนาะนะครับ สวัสดีฮะหลังจากที่ ทำการเชื่อมเหล็ก ติดต่อกันแล้วเนาะนะครับผมก็จะทำการ ตัดตัวนี้นะครับเพื่อเป็นกรอบด้านนอกรอบนอกนะฮะ เบื้องต้นก็จะต้องวัดก่อนนะฮะทุกท่าน วัดก่อนเพราะว่าเราไปวัดระยะงานจริงมาแล้วนะฮะ เราก็จะทำการ อ่า อึ๊บ นี่ ร้อยเจ็ดสิบสี่ เดี๋ยวทำการตัด ตัดฉากเป็นสี่สิบห้าองศานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพับ พับ ปึ๊บ ร้อยเจ็ดสิบสี่ ร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วก็ร้อยแปด หนึ่งร้อย ปึ๊บ นี่ ร้อยแปด จุดตัดที่สอง ร้อยแปดต่อไปก็เป็นร้อยเจ็ดสิบสี่ ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะทุกท่านทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยม โอ้เหล็กตากแดดร้อนมากเลย เวลาไปบ่ายนี่รู้เรื่องเลย อ้ายร้อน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  หุ้ย ร้อยเจ็ดสิบสี่ ฉาก รักจะไม่มี หัวใจ ร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ร้อยแปด โอ้โหเหล็กเส้นหนึ่ง กรอบหนึ่งใช้เหล็กเกือบเส้น นะเหลือเศษนิดเดียว หนึ่งร้อยแปด ปึ๊บ ตัวนี้ตัดแค่ตรงนี้พอ เราจะไปกบตัวนู้น โอเค วัดเลยเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูเป็นตัวอย่าง สักเส้นนะฮะทุกท่าน เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวเตรียมเครื่องตัดก่อนสักครู่นะครับ ทุกท่านตอนนี้ไปเตรียม หินเจียมาแล้ว เดี๋ยวเสียงดังนะฮะต้องขออภัย สักครู่นะเดี๋ยว ทำไมปลั๊กไม่ติด เอ๊ะ ไฟดับวะ เช็คไฟก่อนทำไมไม่ติด ไฟมาเอา แสดงว่าปลั๊กเสียนั่น ปลั๊กเสียนะฮะ ปลั๊กไม่มีไฟบ่ ฟิวไม่ขาด สายขาดในอยู่ เช็คอีกสักหนึ่งรอบ ไม่มีไฟ เอ๊ะเอ๊ะ อืม ไม่ได้แล้ว เปลี่ยนปลั๊กพ่วงแล้วทุกท่าน เอาเดี๋ยว สับปลั๊กพ่วงก่อน <laughs> สักครู่นะฮะ อ่ะทุกท่านมาแล้วไปเปลี่ยนปลั๊กมาแล้ว โอเค เริ่มนะฮะ เดี๋ยวขอตัดให้เสร็จก่อนนะฮะ ทุกท่านตัดเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวทีนี้ ผมก็จะพับนะฮะ พับลักษณะแบบนี้นะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ อึบพับเข้าหากันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วผมก็จะเชื่อม นะครับ นี่ ลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นกรอบ ครึบ ครึบนี่ ครบเซตนะฮะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะทุกท่าน เดี๋ยวผมก็จะเชื่อมมุม แล้วเดี๋ยวก็จะทำการปิดขอบอู้หลุดหลุดหลุด นี่ครับผม อ้าวหลุด เป็นไรเราจะเชื่อมอยู่แล้ว นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคฮะ เราจะทำแบบนี้นะฮะทั้งสี่เซตเลยนะฮะทุกท่าน ทั้งสี่ชุดนะครับ ไว้เจอกันนะครับ คลิปถัดไปนะฮะคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมว่าสี่อันเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับสวัสดีครับ